คอมเมนต์เขมรหน้าแหกเมื่อเขมรงัดหลักฐานแผนที่อาณาจักรเขมรโบราณแต่ลืมลบคำว่าอ่าวไทย สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ โดยวันนี้จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของชาวอาเซียน หลังจากที่ทางเพจ Asean Culture and History ได้เผยแผนที่อาณาจักรเขมรโบราณ ตั้งแต่ปี แปดร้อยสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยแผนที่นั้นครอบคลุมประเทศไทยเกือบทั้งประเทศ รวมถึงลาวและบางส่วนของประเทศเวียดนามด้วย โดยอ้างอิงจากวิกิพีเดีย จนทำให้ชาวเขมรบางคนถึงกับบอกว่าเมื่อก่อนหน้านี้อาณาจักรเขมรนั้นยิ่งใหญ่และทรงอำนาจมากๆ โดยทางเพจดังกล่าวได้อธิบายถึงแผนที่ข้างต้นนี้ว่า แผนที่อาณาจักรเขมรปี แปดร้อยสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด จักรวรรดิเขมรเป็นอาณาจักรฮินดูพุทธในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองไฮดรอลิกทางตอนเหนือของกัมพูชาในปัจจุบัน รู้จักกันในชื่อคัมบูจา โดยเติบโตมาจากอารยธรรมเจนละในอดีต และกินเวลาตั้งแต่ปี แปดร้อยสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นักประวัติศาสตร์เรียกช่วงเวลานี้ของประวัติศาสตร์กัมพูชาว่าสมัยอังกอร์ ตามชื่ออังกอร์เมืองหลวงที่มีชื่อเสียงที่สุดของจักรวรรดิ โดยเพจดังกล่าวกล่าวต่ออีกว่าจักรวรรดิเขมรปกครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของแผ่นดินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และขยายออกไปทางเหนือจนถึงทางตอนใต้ของประเทศจีน เมื่อถึงจุดที่รุ่งเรืองสุดๆ จักรวรรดิมีขนาดใหญ่กว่าจักรวรรดิไบแซนไทน์ซึ่งมีอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่ชาวเน็ตในอาเซียนได้เห็นแผนที่ดังกล่าวแล้วนั้น ซึ่งมีจุดจุดหนึ่งที่เป็นที่สะดุดตาของชาวเน็ตเหลือเกินนะครับ นั่นก็คือคำว่าอ่าวไทยแต่ในแผนที่นั้นกลับไม่มีชื่อของประเทศไทยเลย และนั่นทำให้ชาวเน็ตได้ตั้งคำถามถึงคำว่าอ่าวไทยนั้นมาได้ยังไงกัน จึงเป็นที่ถกเถียงกันระหว่างชาวเน็ตไทยและชาวเน็ตกัมพูชาอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของพวกเขากันว่า ชาวอาเซียนนั้นจะมีความคิดเห็นเช่นไรกันบ้าง โดยไปเริ่มที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านแรกได้เข้ามาตั้งคำถามว่า ในสมัยราชวงศ์ถัง อ่าวไทยและทะเลจีนใต้ สมัยนั้นยังไม่มีชื่อ สมัยนั้นเรียกว่าอะไร คอมเมนต์ต่อมาก็ได้เข้ามากล่าวถึงชาวกัมพูชาอีกว่า ก่อนที่จะเคลมทำไมไม่ลบอ่าวไทยก่อนล่ะ แต่แตกต่างกันจากความคิดเห็นของชาวเขมรนะครับ ชาวเขมรท่านนี้ได้เข้ามาตอบด้วยความมั่นใจว่า เรารู้ว่าอาณาจักรเขมรเคยยิ่งใหญ่มาก่อน แต่จากตรงนี้นะครับ ก็มีคนไทยเข้ามาตอบกับชาวเขมรเชิงตั้งคำถามว่า เขมรน่ะเคยรบชนะประเทศไหนบ้างไหม และความคิดเห็นถัดมาจะเป็นความคิดเห็นชาวเขมรเขาได้กล่าวว่า จักรวรรดิเขมรที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่จะเป็นอัญมณีล้ำค่าของภูมิภาคที่สวยงามแห่งนี้เสมอ เม้นต่อมาครับ ยิ่งใหญ่แน่นอน อาณาจักรเขมร มุมมองถัดมาได้เข้ามากล่าวว่า อาณาจักรเขมรที่ทรงอำนาจทั้งหมด ส่วนมุมมองต่อมาได้มากล่าวถึงชาวเขมรว่า แล้วเขมรวันนี้ล่ะ เป็นอย่างไร เม้นต่อมาครับ ปัจจุบันกลายเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในแผ่นดินใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวเขมรท่านนี้ได้เข้ามากล่าวอ้างต่ออีกว่า เราครั้งหนึ่งเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่มาตอนนี้เราก็มีคนโลภและทุจริตในประเทศของเราที่ไม่ใส่ใจประชาชน ตอนนี้ชาวเขมรของเราอยู่ในเส้นทางเศร้า แต่เรารักเขมร แต่ความคิดเห็นถัดมาครับได้เข้ามาโต้แย้งชาวเขมรว่า เพราะเป็นแบบนี้ไงถึงไม่เจริญกับเขาสักที การพัฒนาด้านความคิดและสติปัญญาไม่มีเลย มุมมองต่อมาครับ บรรพบุรุษคงเสียใจมากที่ลูกหลานกระจอกแบบนี้ เม้นต่อมาครับ แล้วไงต่อกุนขแมร์ เคลมเก่ง เม้นต่อมาเขาได้เข้ามากล่าวว่า นับพันปีต่อมาไม่เคยมีความยิ่งใหญ่ใดๆเลย ส่วนมุมมองต่อมาได้เข้ามากล่าวถึงชาวเขมรว่า เขมรตื่นได้แล้ว มุมมองต่อมาครับ ตื่นแล้วก็ลุกไปอาบน้ำตาจะได้สว่าง เม้นต่อมาครับ ใช่มันยอดเยี่ยมเมื่อก่อน แต่ตอนนี้มันแย่มาก ส่วนมุมมองต่อมาครับได้กล่าวว่า ยึดติดกับอดีตและจะมองเห็นอนาคตไหมพี่เขมร ส่วนความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่า ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นไม่น่าเชื่อว่าต่อมาจะตกเป็นเมืองขึ้นของเขา ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่าเขมรต้องบอกลูกบอกหลานให้อยู่กับปัจจุบันและมองไปอนาคตให้มาก เม้นต่อมาครับ วันเวลาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแปลง และความมีกิเลสของคนทำให้อาณาจักรล่มสลายได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับได้มากล่าวประชดประชันชาวเขมรว่า ภูมิใจในกัมพูชามาก คุณมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอดีตแต่ไม่มีอนาคต คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ในปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองและความยิ่งใหญ่ได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวอาเซียนท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามว่า เพิ่งรู้ว่าอ่าวไทยมีมาก่อนกำเนิดประเทศไทย ขำไม่ไหว เขมรโป๊ะแตกแต่เรื่องโง่ๆเนี่ยนะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวเขมรท่านนี้ได้เข้ามาตัดพ้อว่า หยุดกัดเขมรได้แล้ว นี่คือแผนที่ปัจจุบัน ประเทศไหนถ้าไม่มีแผนที่ปัจจุบัน เราจะรู้ประวัติศาสตร์ของเราได้อย่างไร เลิกเข้าประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้มากล่าวถึงความเป็นอยู่ในประเทศกัมพูชาว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่ยากจนมาก และเศรษฐกิจกำลังดำเนินไปอย่างย่ำแย่ เนื่องจากมีสงครามหลายครั้ง ประเทศนี้ยังมีหนี้สินของประเทศจำนวนมาก หากคุณต้องการย้อนกลับไปประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิเขมรที่ถูกลบออกจากแผนที่ที่ไม่มีอีกต่อไป ปัจจุบันที่ดินส่วนใหญ่ของกัมพูชาเป็นของจีน ควรโพสต์สิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งจะช่วยเหลือผู้คนได้มากกว่าสิ่งเก่าๆในอดีต ที่ทำให้ผู้คนมีความทุกข์มากยิ่งขึ้น ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวเขมรท่านนี้ได้มากล่าวถึงชาวไทยว่า คนไทยบางคนบอกว่าวิกิพีเดียสามารถแก้ไขได้ แต่ทำไมไม่สามารถเขียนใหม่หรือแก้ในวิกิพีเดียได้ เหตุผลก็คือพวกเขาแก้ไขด้วยประวัติศาสตร์ปลอม ไทยก็เขียนในวิกิพีเดียเหมือนกัน แต่บางทีคนอาจจะไม่ชอบนะ พวกเขาสามารถแก้ไขได้บน เฟซบุ๊ก และเขียนจากสมองที่บ้าคลั่งของพวกเขาเท่านั้น แหม่ความคิดเห็นนี้ครับ ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า น่าสนใจทีเดียวที่เห็นอาณาจักรจำปาได้รับอิทธิพลอย่างมากจากศาสนาฮินดู ชื่อเมืองทั้งหมดฟังดูอินเดียมาก เม้นต่อมาครับ สุดยอดเลยคนพวกนี้อยู่กับความเป็นจริงและปัจจุบันกันหน่อยเถอะ เม้นต่อมาครับ ยึดเวียดนามไม่ได้นี่เอง ปัจจุบันกำลังถูกเวียดนามกดหัว ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า ฝันต่อไปอย่าลืมตื่นขึ้นมาขอทานด้วยล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ กัมพูชาเก่งแค่ขอที่ดิน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าใครเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวอาเซียนท่านนี้ได้มากล่าวด้วยความสงสัยว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาข้อมูลมาจากวิกิพีเดีย แน่ใจว่าเชื่อถือได้ ในวิกิพีเดียใครก็สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ ควรศึกษาให้ชัดเจนก่อนทำการโพสต์ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือตองอู ถึงจะน่าเจ็บใจที่ไม่ใช่อโยธยา แต่เราก็ยอมรับเพราะมันคือเรื่องจริง ส่วนความคิดเห็นต่อมาจะเป็นความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านสุดท้ายนะครับ ชาวอาเซียนท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่า กลับมาดูปัจจุบัน ดินแดนทาสเขมรผู้ยิ่งใหญ่ แผนที่เล็กๆ ใครบอกว่ามันเยี่ยมมาก ดูตอนนี้แผนที่เขมรมีลักษณะคล้ายเปลือกหอย ทาสเขมรผู้ยิ่งใหญ่ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวอาเซียน ชาวไทยรวมถึงชาวเขมรด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แต่สำหรับตอนนี้เอง แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ